สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ หลังจากจบเกมการแข่งขันโคโววีลีกเกาหลีใต้ระหว่างทีมยักษ์ใหญ่ทั้งสองทีม นั่นก็คือทีมฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์และทีมฮุนไดฮิลสเตทค่ะ ฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์เดินทางไปเยือนถิ่นของฮุนไดและสามารถคว้าชัยชนะเอาไว้ได้ 3-0 เซต สกอร์ทั้งหมดคือ 25-24 25-18 และ 25-20 เอาชนะทีมอันดับ 1 ซึ่งเป็นจ่าฝูงของตารางลงได้อย่างราบคาบเลยนะคะ แล้วแฟนของทางฮุนไดก็มีคอมเมนต์เกิดขึ้นเยอะมากๆเลยนะสำหรับเกมการแข่งขันนัดที่เจอกันกับฮึงกุกในช่วงเลกที่ 5 ของฤดูกาลปี 2023 ถึงปี 2024 นี้นะคะว่าฟอร์มการเล่นของฮุนไดเกิดอะไรขึ้น เพราะเกมรับและเกมรุกดูรวนไปหมดแม้แต่กระทั่งโมมาที่ว่าตีได้เด็ดขาดแล้วนะคะก็ยังมีความผิดพลาดให้เห็นอยู่บ่อยครั้งนะ วันนี้ต่ายก็จะนำเอาคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลี โดยเฉพาะเป็นแฟนของทางฮุนไดฮิลสเตทมาฝากกันนะคะ และจะต้องขอบอกว่าน้องสองวิภาวีสีทองไม่ได้ลงแข่งเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่จากเกมที่เจอกันกับทีม GS Caltex นั่นเองค่ะ และก่อนที่เราจะไปชมคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีนะคะ เดี๋ยวต่ายจะพามาดูเนื้อหาของข่าวที่สื่อเขาได้เขียนรายงานเอาไว้นะคะ รวมไปถึงบทสัมภาษณ์ของเฮดโค้ชคังซองฮยอนด้วยค่ะ สื่อเกาหลีเขารายงานออกมาเลยนะคะ ทุกคนว่าประสิทธิภาพในการรับบอลของทีมฮุนไดนั้นมีความต่ำลงอย่างมากเลยทีเดียว รวมไปถึงความแม่นยำในการรุกก็ต่ำลงอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะคะเกมการแข่งขันในครั้งนี้โค้ชคังซองฮยอนได้ส่งจองจียุนแล้วก็คิมจูยังมาเป็นตัวโหดภายนอกแทนวิภาวีสีทองที่ลงแข่งขันไม่ได้ ซึ่งโค้ชก็บอกเลยว่าผู้เล่นทั้งสองคนมีประสิทธิภาพในการรับค่อนข้างต่ำเฉลี่ยอยู่ที่ 20-30% เท่านั้น และในเกมการแข่งขันครั้งนี้เห็นได้ชัดเลยว่าในช่วงเซตแรกแพ้โดยที่ฮุนไดมองไม่เห็นถึงความแข็งแกร่งของทีมเลยพอเข้าสู่เซตที่ 2 โค้ชส่งโกเยริมลงมาแทนคิมจูยางเพื่อรักษาเสถียรภาพในเกมรับ แต่ปรากฏว่าก็ยังไม่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพเกมรับได้เท่าไหร่ เพราะว่าเพิ่มมาได้เพียง 10% เท่านั้น ช่องว่างของวิภาวียังไม่ถูกเติมเต็ม เพราะว่าทั้ง 3 คนยังไม่สามารถที่จะช่วยกันปิดช่องว่างตรงนี้ได้และหลังจากนั้นโค้ชก็มาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเกาหลีใต้นะคะ โค้ชก็บอกเลยนะว่าตำแหน่งของวิภาวีเนี่ยที่ในวันนี้โค้ชส่งคนอื่นลงมาแทนเนี่ยปรากฏว่าพวกเขาทั้ง 3 คน ยังไม่สามารถที่จะแสดงประสิทธิภาพได้เท่ากับวิภาวีนั่นเองค่ะ ตอนนี้โค้ชก็ออกมายอมรับอย่างเต็มปากเต็มคำเลยนะคะว่าขาดนักกีฬาชาวไทยคนนี้ไม่ได้จริงๆค่ะลำดับต่อไปเรามาดูที่คอมเมนต์กันบ้างนะคะว่าแฟนวอลเลย์บอลของทางฮุนไดฮิลสเตทมีคอมเมนต์ถึงเกมการแข่งขันในครั้งนี้ว่าอย่างไรบ้างค่ะ โดยที่คอมเมนต์แรกนะคะ เขาเขียนเอาไว้ว่า หายไวๆนะวิภาวี นัดหน้าฉันหวังว่าจะได้เห็นเธอเข้ามาลงในสนามอีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ฉันค่อนข้างผิดหวังกับเกมการแข่งขันในครั้งนี้ เกิดอะไรขึ้นกับทีมฮุนได โค้ชคังช่วยอธิบายที คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เห็นได้ชัดว่าฮุนไดฮิลสเตทจะไม่มีวิภาวีผู้เล่นจากประเทศไทยไม่ได้เลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เธอคือคนสำคัญในทีมวิภาวี หายไวๆนะ รีบลงมาร่วมเกมการแข่งขันนะ ฉันรอเชียร์และสนับสนุนคุณอยู่ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ประสิทธิภาพในการรับของนักกีฬาที่เข้ามาแทนวิภาวีทำได้ต่ำมากๆ ในขณะที่คู่ต่อสู้อย่างฮึงกุกไลพิงค์สไปเดอร์มีประสิทธิภาพในการรับที่สูงมาก รวมไปถึงเทคนิคการเล่นต่างๆก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียว คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ฉันเห็นคิมยอนคยอง วิลโลจอห์นสัน และเรน่าช่วยกันทำแต้มได้อย่างต่อเนื่อง ตรงกันข้ามกับทีมฮุนไดฮิลสเตทที่วันนี้ผู้เล่นทุกคนตีพลาดและตีออกกันเยอะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์นี้เขาก็เขียนเอาไว้สั้นๆนะคะ เขียนไว้ว่า ทีมฮุนไดต้องการเธอนะวิภาวี คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คอมเมนต์นี้ค่อนข้างยาวเลยค่ะทุกคน เขาก็พูดถึงน้องสองวิภาวีสีทองนะคะ เขียนเป็นภาษาเกาหลีเขียนเอาไว้ว่า แม้ว่าความสูงของผู้เล่นที่มาจากประเทศไทย และเขาก็วงเล็บว่าวิภาวีจะไม่ได้มีส่วนสูงที่มากมายนัก แต่ทักษะการกระโดด ทักษะการเคลื่อนที่ของเธอ มีความรวดเร็วและคล่องตัวมากๆ อย่างที่โค้ชคังเคยให้สัมภาษณ์ว่าวิภาวีเป็นผู้เล่นที่ดี และเราก็เห็นได้ชัดในเกมการแข่งขันครั้งนี้ ว่าทีมเมื่อไม่มีเธอแล้วจะแย่แค่ไหน นี่ค่ะต่ายเองก็เห็นด้วยกับคอมเมนต์นี้นะคะเพราะมันเห็นได้ชัดจริงๆค่ะว่าเวลาทีมไม่มีน้องสองวิภาวีเนี่ยค่อนข้างรวนมากๆเลยค่ะทุกคนน้องสองเนี่ยดีทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกจริงๆค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขียนเอาไว้สั้นๆนะคะเขียนว่า เกิดอะไรขึ้นกับเธอโมมาอธิบายให้ฉันรู้ที คอมเมนต์ต่อมาค่ะ โกเยริมจองจียุนยางฮโยจินเหมือนพวกเธอไม่พร้อมจะลงแข่งขันนะ คอมเมนต์นี้ก็อาจจะเป็นคอมเมนต์แซวๆนักกีฬานะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขียนเอาไว้ว่า โค้ชคังเคยให้สัมภาษณ์ถึงวิภาวีว่าโค้ชมั่นใจในตัวนักกีฬาคนนี้เมื่อก่อนฉันก็รู้สึกเฉยๆนะแต่ตอนนี้ฉันเห็นด้วยกับโค้ชอย่างมากเลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ไม่เป็นไรนะฮุนไดสู้ๆมีแพ้บ้างไม่เป็นไร คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ครั้งนี้แพ้ก็ดีเหมือนกันนะจะได้เป็นประสบการณ์ว่าจะต้องแก้ไขอย่างไรทีมฮุนไดสู้ๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ นัดหน้าหากอาการของวิภาวียังไม่ดีขึ้นทีมฮุนไดจะเป็นอย่างไรฉันเริ่มจะไม่อยากคาดคิดซะแล้ว คอมเมนต์ต่อมาค่ะ วิภาวีสีทองกลับมาเร็วๆนะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะเป็นภาษาเกาหลีนะคะเขียนเอาไว้ว่า เกมการแข่งขันในครั้งนี้ฉันร้องไห้ร้องหาวิภาวีคนเดียวเท่านั้น นี่ค่ะก็เป็นคอมเมนต์น่ารักน่ารักจากแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้นะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์มีความดุดันมากขึ้นจริงๆตั้งแต่ที่คว้านักกีฬาชาวต่างชาติคนนี้ทำให้ฉันเริ่มมีความกังวล ก็น่าจะเป็นแฟนวอลเลย์บอลของทางฮุนไดนะคะที่เริ่มกังวลแล้วกับสไตล์การเล่นของฮึงกุกแล้วก็คว้าตัวนักกีฬาคนใหม่อย่างวิลโลจอห์นสันเข้ามาร่วมทีมด้วยนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คิมดาอินมีจังหวะการพลาดในเกมการแข่งขันในครั้งนี้เนื่องจากเท้าของเธอเลยเส้นช่างน่าเสียดายจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ไม่มีอะไรนอกจากคำว่าแพ้และแพ้อย่างน่าอับอาย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ทุกคนจะได้เห็นกันสักทีนะว่านักกีฬาคนนี้มีความสำคัญต่อทีมจริงๆฉันยอมรับเลยว่าเธอคือคนสำคัญฉันจะคอยเชียร์และสนับสนุนเธอเสมอวิภาวีหายไวๆนะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้ต่ายก็ได้คัดเอาคอมเมนต์บางส่วนของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้มาฝากกันนะคะซึ่งหลายๆคอมเมนต์เนี่ยก็มองเห็นเป็นทางเดียวกันเลยค่ะว่าน้องสองวิภาวีเป็นคนสำคัญของทีมจริงๆวันนี้น้องไม่ได้ลงมาร่วมทีมเลยนะคะปรากฏว่าเกมการแข่งขันก็เป็นไปในลักษณะที่หลายๆคนทราบกันดีนะว่าการเล่นของฮุนไดค่อนข้างรวนค่ะเกิดอะไรขึ้นมันรวนอะไรได้มากขนาดนี้การตี การโจมตีการรุกก็ผิดพลาดการเซตบอลก็มีจังหวะที่พลาดกันบ่อยครั้งนะคะรวมไปถึงเกม defense เกมรับของฮุนไดฮิลสเตทก็มีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆด้วยนั่นเองค่ะเอาละค่ะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมีความคิดความเห็นกันว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะหากต่ายแปลผิดหรือว่าพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ